ในคลิปนี้เราจะมารีวิวในส่วนของงานกรอบพระยกซุ้มนะครับอ่านี่เป็น คิวของงานสามหูนะครับสามห่วงนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นยกซุ้มเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าจะเป็น ยกซุ้มบัวนะครับ นะครับสังเกต ด้านบนจะเป็นบัวนะครับ ด้านบนจะเป็นบัวนะครับแล้วฐานล่างก็ยกลายกระหนกนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ ก็รูปแบบลวดลายก็ แล้วแต่แต่ละร้านจะออกแบบให้นะครับ นี่นะครับสามหูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระทรงนี้นะครับอันนี้พระของลูกค้านะครับขออนุญาตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบรองโฟมไว้ข้างในนะครับ อ่าอันนี้เป็นลูกค้า ขอมานะครับว่าขอแบบรองโฟมนะครับจะได้เห็นสีแดงนะครับเวลาใส่เข้าไปก็จะมีสีแดงๆนะครับและอีกอย่างก็จะเป็นพระ เนื้อมวลสารนะครับรองโฟมเข้าไปก็จะ ช่วยให้เซฟพระได้ระดับหนึ่งนะครับผม ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นกรอบยกซุ้มหัวสิงนะครับเราก็รีวิวกันไปเยอะแล้วนะครับผม เรามาดูสามห่วงกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ด้านบนนี้จะเอาเป็นหัวสิงก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาเป็น พวก ข้าวหลามตัดก็ได้นะครับแต่นี้ลูกค้าขอมาว่าเป็นเอาเป็นเอาเอาเป็นซุ้มบัวนะครับ ก็ ต่อด้วยฐานลายกระหนกนะครับ ด้านข้างก็จะเป็น แกะลายเปลวนะครับ แล้วตรงหูห่วงสามชั้นนี้ก็จะรองข้าวหลามตัดให้นะครับ นี่นะครับ ทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านล่างนะครับ ในส่วนของงานสามหูนะครับสามห่วงนะครับก็จะเพิ่มทองขึ้นมาในส่วนของหูที่เพิ่มขึ้นมานะครับปกติก็เป็นหูเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นสามหูเลยนะครับก็เพิ่มมาอีกสองหูนะครับน้ำหนักก็อาจจะเพิ่มจากปกตินิดหน่อยนะครับ อย่างองค์ประมาณนี้นะครับองค์พอดีพอดีนะครับก็ถือว่าไม่ใหญ่นะครับเดี๋ยวเราลองชั่งดูนะครับ มีห่วงสองห่วงนะครับ ตกอยู่ประมาณ สี่จุดสี่ กรัมนะครับ ถือว่าหนาเลยนะครับไม่บางนะครับไม่บางยบยาบนะครับนะฮะบีบ บีบนี่แทบจะไม่ลงเลยนะครับหนาแข็งแรงนะครับสำหรับงาน ใช้เองนะครับผม นะครับกล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับ เดี๋ยวเราลองไปทำการพับหลังมาแล้วเรามารีวิวกันทีละจุดอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับหลังจากใส่แผ่นหลังเข้าไปนะครับทำการพับหลังนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้นะครับ ใส่แผ่นหลังเข้าไปทำการพับหลังนะครับงานสั่งทำไม่ต้องกลัวแผ่นหลังเปิดนะครับเพราะว่า ถ้ามีความหนานะครับแผ่นหลังแผ่นหลังไม่เปิดแน่นอนนะครับ พับหลังเข้าไปถ้าไม่เอาเหล็กเอาอะไรไปงัดมันมันก็ไม่ออกนะครับ อย่างนี้นะครับ ในส่วนของสามห่วงนะครับก็จะมีห่วงซ้ายขวานะครับส่วนห่วงห่วงห่วงล่างนี้ก็จะไม่มีนะครับเพราะว่า ก็เอาห่วงของพระอีกองค์นึงมา ต่อเอาเลยนะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม เวลาใส่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเอาห่วงของพระอีกองค์นึงมาใส่เอาเลยนะครับ อย่างนี้นะครับเรามาดูสามห่วงกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มบัวนะครับต่อด้วยฐาน ลายกระหนกนะครับ นี่นะครับ นี่ยกบัวขึ้นมาเป็น step นะครับ ฐานกระหนกนี่ก็ยกขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับต่อด้วยลายแข้งสิงห์นะครับด้านข้าง แล้วฐานด้านล่างนั้นก็จะเป็นลายกระหนก ยกขึ้นมาหนึ่งชั้นนะครับ นี่นะครับ ตรงห่วงนี้ก็เป็นห่วงสามชั้นนะครับรองข้าวหลามตัดนะครับกันฉีกกันหลุดนะครับ แล้วก็เพื่อความมีระดับไปอีก step หนึ่งนะครับผม อันนี้นะครับ แถมให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นยกซุ้มหัวสิงนะครับหัวสิงก็จะเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละร้านไปนะครับ หัวสิงก็จะมาคู่กับฐานพญานาคนะครับนี่ครับฐานพญานาคก็ สามมิติชัดเจนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของทองนะครับก็จะเป็นทองอยู่ในเรทแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับร้านผมนะครับ สามารถตีเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละร้านก็จะไม่เหมือนกันนะครับ บางร้านก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ตีเป็นเก้าสิบนะครับแต่บางร้านก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยก็มีนะครับอันนั้นเขาจะมีใบ cer ให้นะครับใบ ใบ รับประกันให้นะครับว่าทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับ แต่ราคาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมแต่สำหรับร้านผมนะครับจะเน้นพวก แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถือว่าอยู่ในเรทกำลังดีนะครับ ไม่ต่ำเกินไปแล้วก็ไม่สูงเกินไปนะครับ นะครับสำหรับท่านที่สงสัยนะครับ อันนี้ก็เป็น แบบสามหูนะครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับก็นำมาแบ่งปันกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบหรือว่ามี แผนคิดจะทำกรอบพระนะครับสามารถถามไปที่ร้านทำกรอบพระใกล้บ้านได้เลยนะครับลองไปถามแถวใกล้บ้านดูก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องส่งพระไปมานะครับเดี๋ยวมันหายนะครับพระจะหายนะครับ หรือถ้าไม่ส่งพระส่งกรอบทองไปก็ลุ้นเหมือนกันนะครับ กลัวมันจะหายนะครับ ก็ถ้าชอบรูปแบบประมาณนี้ก็สามารถ แคปหน้าจอนี้ไปให้ช่างทำเขา ทำได้เลยนะครับ ในส่วนของร้านอื่นก็อาจจะมีรูปแบบที่สวยงาม แปลกใหม่ไปกว่านี้นะครับก็ลองไปปรึกษากันดูนะครับ ถ้าหาที่ไหนทำไม่ได้จริงๆก็ จะติดต่อผมก็ค่อยว่ากันนะครับผมอันนี้ก็เป็นการนำมาแบ่งปันนะครับสำหรับ ท่านที่มีพระอยู่แล้วก็ชื่นชอบในงาน ทำกรอบทองนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ